ครับน้องบัวน้อยฟิชชิ่งครับมาฮอดคำครับรถเสียเอาได้กับโหมานำอ่าเอา
สามสี่
สามสี่สามห้ามีแต่ ตัวไส้แล้วครับ สามห้า สามหกครับ สามหกไป เอาลงไปก่อน หก อ่ะ เจ็ด สองจุดห้าครับเอาลงล่อแมทแสนวันที่ห้าสี่ฮอดนี่ครับ อ่า แปด ครับ ครับ สามเก้าครับตัวนี้อาจจะเป็นปลาไง สามเก้าครับสี่สิบ ครับ สี่สิบ มาหอดคำครับรถเฮาฟัง สี่สิบเอ็ด สี่สอง ครับนับตัวลงเลยครับสี่สอง สี่สาม สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ครับ สี่ห้า ไปสี่ห้าแล้ว อ๋อ สี่หก สี่หกสี่หก ครับ สี่หกครับ ปล่อยลงเลยครับ สี่เจ็ดครับอ๋อสี่เจ็ด
มันหนักพอตัวเลย
สี่แปด โอ้โอ้ มาฟงครับ สี่เก้า โอ้ สี่เก้าแล้วอ๋อ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ครับ ห้าสิบเอ็ด โอ้ เอ็ดห้าสอง ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ไป ครับห้าสิบสาม ครับรีบหมงลงรถไปบ่ฮอดครับหมงลงรถไปบ่ฮอดมันตกหลุมก่อน ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ครับ เอาปล่อยน้ำก่อน ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่
เฮ้ยจำเบอร์โลละ
เอา ห้าสิบห้า
เอาไฟถ่ายลง
ห้าสิบห้าห้าสิบ หก ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดโอ้ยเห่าดีไป ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด รถตาย คิดว่าป่ามึงต้องแก็บเมื่อละ ห้าสิบเก้า ยังแข็งแรงดี เอาหกเยอะเอาหกสิบหกสิบ ไปบ้าน หกสิบ ครับตอนนี้บอเขาก็เปิดไฟแล้วครับ บนข้างบน ข้างบีก็สปอตไลท์อีกตัวหนึงครับ สิบแล้วครับหกสิบ นะครับทั้ง อ่าอาตูคนเมืองแพร่อยู่ ทางบนกับทั้ง ของอำนวยการครับ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ครับ หกสิบสอง หกสิบสาม เอาสายออกนี่เนี่ยนะสาม หกสิบ สี่
บ่บ่ลงกัน
หกสิบสี่แล้วครับ หกสิบห้า หกสิบห้า มึงจะตายแล้วมึงอื่นเขาถอดเทียนเด้ หกสิบห้า เอาปล่อยน้ำออกปล่อยน้ำออกน้ำ ครับตอนนี้ปล่อยน้ำออกน้ำไหมครับ โอ้ ออกไปใกล้ว่าได้ เอกหานาทีแล้วปิดไว้ก่อนบ่
หางแน่น
หกหกอ๋อหกหกก็ต้องปิดละ หกสิบเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
หกสิบ เจ็ดแล้ว หกสิบแปดไป หกสิบแปด หกสิบ
นี่ยัง
แปดแล้วหกสิบ เก้า
เลื่อนไป ไปก่อน
เจ็ดสิบ
น้องเบน
สิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบ สอง สองแล้ว เจ็ดสิบสาม สาม โยนลงเลย ลงเลยตะเมาสาม เจ็ดสิบสี่ ห้า ครับปล่อยน้ำออกน้ำมัน เจ็ดสิบหก หก เจ็ดสิบหกตัวแล้วครับ เจ็ดสิบหก เอาอันนี้เค็ดไว้แต่เฮ็ดอีหยังคือบ่ปล่อยออกกันเบิด เจ็ดสิบหกตัวแล้วนี่น้ำเอกไว้นี่เออ เอาออกให้มันเบิดโลดน่ะ
โอ้ยปลาบักหลายนึง
เออหลายสร้างแม่มัน บ่ตายดอก เจ็ดสิบหกแล้ว
เอาปล่อยแล้วหรอก ไม่หลายพูด ออกฟ้องเลยเรา
เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า
ต้องขึ้นไปไทยถึง เห็นป่าบ่
โอ้เต็มเนาะ
มา เก้า แปดสิบ แปดสิบแล้วใส่กันนะเดี๋ยวหลายมันไหน
โอ้ยหลายคุณอ่ะ
แปดสิบโอ้ยังเหลือหลายจัง ยังแหน่นจริงอยู่ เอา ได้หลายอยู่ แปดสิบแล้ว
ออกเด้อยังไง
แปดสิบเอ็ด ครับ นับตัวลงเลยครับแปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสองแปดสิบสาม ที่เจ้าตัวละยังไงล่ะครับแปดสิบสามแปดสิบสี่ แปดสิบห้า ครับ แปดสิบหก แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด โอ้มีแต่บักไง กินเบ็ดก้นเด้อแปดสิบเก้า เก้าสิบ ครับเก้าสิบพ่อไปเอาเอาลงไป เก้าสิบแล้ว เก้าสิบเอ็ดเอาเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบ สอง ใหญ่เลยนี่ เอา เสียใส่ เก้าสิบสองเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า โอ้ เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว หนึ่งร้อย อ่าร้อยตัว
หลาย
ร้อยตัวแล้วเหลือหลายปะ
หลายโอ้ย
โอ้ยังเหลือหลายอยู่ ครับเหลือหลายครับ อ๋อร้อยตัวเหลือหลายบ่หลายก็ ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ครับ เดี๋ยวอัดลงขาดรอรับแมตแสนนี่ครับ สองร้อยร้อยสาม
โอ้ ยังนี่
ไม่ยัง
โอ้ยังปัก
ร้อยสามร้อยสามนี่ยัง
ไปก่อน
ร้อยสาม ร้อยสามแล้วเอา ร้อยสี่ ร้อย ห้า ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดแล้ว
ก้อนนี้ใส่ไอ้เมา
ร้อยเจ็ดแล้ว
ไปไว้ใส่ อยู่ในรถ
ร้อยเจ็ด ร้อยแปด ร้อย เก้า
ไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ร้อยสิบ ไป ร้อยสิบแล้ว ร้อยสิบเอ็ด โอ้คำ ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสอง ร้อยสิบสาม โอ้ใส่เงินเสียด้วยนี่ ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสามพังออกแล้วเอก ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้า อันนั้นไหลออกมาลด ร้อยสิบห้า ร้อยสิบ หกร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบเจ็ดไป ร้อยสิบเจ็ดโอ้ยมันถึกโทรศัพท์ร้อยสิบเจ็ด น้ำถึกโทรศัพท์ ร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้า
โอ้หลาน
ร้อยสิบเก้า ร้อยยี่สิบ โอ้ โอ้ ตีน้ำด้วยคน ร้อยยี่สิบ จับเบี้ยงเลย ร้อยยี่สิบ คักบ่อืม ร้อยยี่สิบแล้ว ร้อยยี่สิบเอ็ด อ๋อตีน้ำตีน้ำให้คนอีก ร้อยยี่สิบเอ็ดวีลงเลย ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า